สบายดีพี่น้องสบายดีช่วงเที่ยงพี่น้องกำลังเตรียมอาหาร เนาะบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านบ่าวหมีคือเก่าพี่น้องอยู่ห้วยอยู่สวน บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติอากาศก็เริ่มร้อน เป็นตาสงสารงัวเนาะพี่น้อง ย่างเลาะ หากินน้ำหาห่ม อากาศก็เริ่มร้อนมาหลายมื้อแล้วสามมื้อแล้ว สงสัยสิเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว แต่ว่าอยู่กลางทุ่งกลาง จังซี่อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาก็สิเย็นแน่อยู่ บรรยากาศลมๆ
สวัสดีจ้า
อย่างเจ้ เก็บของสิไปเตรียมอาหารเพล
จ้ารู้ไหมว่าจะทำอะไรคะ
เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งว่า
ต้มยำ
สิเป็นเมนูหยังของเจ้มื้อนี้
ตามมาดูกันละกัน
เอาเจ้หม้อหยังนี่เห็นต้มอยู่นี่
พี่น้อง ข้าวดีนะจ้ามาข้าวโคตรนั่งนะพ่อกินแล้วนะจ้า
นางลองเก็บมาต้ม
ต้มกินนี่นะพี่น้องแล้วผมพ่อขายดอก แต่เมื่อวานนี้
เพราะ
ก็เป็นอัน สิว่าเราก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะหมู่นางอันมาขอมันแล้วก็พูดไทยแล้วก็ นางขอซื้อมาค่ะโคตรจ้าขายได้เลยนะจ้าสิบพัน
สิบพันกีบ สามสิบกว่าบาท มันเริ่มแก่แล้วมันก็ต้มเบิ่ง สบายดีน้องเหลียง
สบายดีป้าลุง บายน้องจ้า
เอาว่าอีหยังฮะ น้องทำเนาะน้องทำคู่แฝดไปไหน
ดูตา
ฮะ
แล่นดิ
น้องทำไปสายเหลียง
ไป
ว่าบ่ค่อยเป็นพี่น้องอายุสิสามขวบแล้วเป็นคนลิ้นแข็งเว้า
ลูกลูก
เบิ่งดูน้องนะ โอ้ย คือหน้าตาคือกันใช่ไหม
เออ รู้ไหม
วันนี้ออกมาแต่เช้าน้องหลิงพี่น้อง กำลังเตรียมอาหารเจ้เพิ่นกำลังเตรียมอาหารเที่ยงไว้ให้สร้างแล้วก็เด็กๆ
ทำไมไปแอบกิน
สบายดีพี่น้อง
แม่
ไม่ดีเลยนะ
แม่น้อง
เฮ็ดกินคั่วไก่พี่น้อง
แม่น้องเมยน้องทำกำลังสับไก่
ไก่กับไก่ในคอกเราพี่น้องเอ้ย
ไก่กับไก่เจ้าของพี่น้องบ่ได้ซื้อนี่ เป็ดไก่ เป็ดอำมาลาก็ต้องเศร้าก็โตไก่ก็หลายอยู่พี่น้องกาเลี้ยงไปเรื่อยๆนะอันนี้เป็นไก่บ้านเด้อ มันเอกาจัดการเป็นตัวหนึ่ง ให้สร้างกินแต่ละมื้อก็จักสิหาหยังสู่เขากินเนาะคันสิแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งตำบักทั่วตำบักแตงกะ
มันเดิมๆพี่น้องกินแต่เก่า
เขาเจ้าก็บ่อยาก ก็เลยแบบว่าเออแต่ละมื้อก็สิหาแนวอยู่แนวกินมาบ่ว่าสิเป็นหมู
เปลี่ยนพี่น้อง
ไก่อย่างเสียก็โดนๆเทื่อดอกบ่ค่อยได้กินบ่อย ถ้าซื้อก็จักสิซื้อหยังมาสู่กิน มักทั่วกินบ่ทันก็ห่าวหมดแล้ว แก่แล้ว มื้อนี้ก็สิ ต้มหรือแกงนี่
ต้มพี่น้อง
สิต้มไก่ สู่สร้างกิน
ต้มไก่ สู้สร้างสู้ลูกสู้หลานนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตัวหนึ่งก็บ่พอกินได้กินคาบเดียวพี่น้องได้กินครั้งเดียวเพราะลูกหลานก็หลาย ทุกอย่างของเฮาอยู่ในสวนเองพี่น้องนี่ ข่า ข่าตะไคร้ปลูกเองทั้งนั้นเก็บมาจากสวน อย่าบอกนะเจ๊ที่ใส่โออีซิ เฮ้อ
แน่นอนจ้ามันต้องมาคู่กันนะคะ
เจ๊บอกว่า ถ้าต้มเป็ดต้มไก่ต้องใส่โออิซิเพิ่นว่า เนาะกำลังฮิตและนิยมในตอนนี้ร้านอาหารที่
แม่นบอก
เออ ใส่ใบนะโอ
ว้าย
ใช่
ขันมาแล้วนั่นนางรีวิวต้นตาสมุนจับซะบอก พี่น้องหลายคนว่า
เออเจ๊
เม็ดมันเนี่ยไรนี่เม็ดมันจะอยู่ในกระลูกกี
เขาเจ้าบอกว่าประเภทใบรากลำต้นใช้ได้ประกอบอาหารได้ถ้าเป็นดอกหรือว่าเป็นแบบ อันนี้มันน่ะมันสิ มีสารมึนเมา นี่ เอาอีเจอย่าบอกนะมึงเก็บมา
เอาในมันนี่เอาไปปลูกไปพี่น้อง
โอ้ยอย่ามาหาโฆษณาเดี๋ยวเพิ่นสิสั่งซื้อ
ในมันนี่ อันนี้คือตัวเมียนะคะมันจะเป็นกุหรี่
มันก็สิมีตัวเมียตัวผู้คือกันพี่น้องคล้ายๆคือต้นมะฮุ่งมะละกอมันยังมีตัวเมียตัวผู้ต้นตัวผู้มันก็สิออกดอกคือซื้อ
กุหรี่ กิน
นี่
ซ้ำนี่กับบัดหม้อยแล้วเด้อจ้า
อีเจ้มึงอย่าใส่นะใส่ให้เฉพาะสร้าง คัดสร้างสิกินก็ดี
ลูกหลานแหละ
เออเดี๋ยวลูกหลานเจ้าของบัตรหม้อยคือกัน <laughs> บ่ปานนั้นดอกพี่น้องถ้าผู้ใดที่เคยอันนั้นน่ะสิฮู้ดีเนาะถ้าเป็นประเภทใบมันธรรมดามันบ่ได้มีรสชาติหยังดอก ถ้าอันนี้มันก็หลายเติบอยู่ส่วนใหญ่อันสร้างเขามักใส่ เห็นเขาเจ้าบอกมาบอกว่าอันใบมันเอาไปต้ม ลดน้ำหนักได้เจลดพุงเออ
แม่นบ่
มีมีพ่อใหญ่นั่นเด้พ่อใหญ่คำเออน่ะเราอ่ะพุงเรายุบเราอ่ะ
ว้ายบาด บาดนี้แล้ว
เราเราต้มกินอันนี้
แม่น้องเมยสิได้ต้มกินพี่น้องพุ่งเริ่มออกแล้ว
เอา
บ่ฮู้
<laughs> อย่านะ
ว่ามันลด ลดพุ่งได้
ต้มใบไว้นะต้มได้อยู่แต่อย่าไปต้มไอ้ทั้งอันนั้นมัน
ยาเก็บใบมาต้มพี่น้อง
บ่มีก็เคยซิมน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นต้ม เขาเจ้าบอกว่ามันลดน้ำหนักก็เลยลองไปซิมเบิ่งอ้าวมันก็รสชาติธรรมดาคล้ายคือต้ม ใบไม้มันก็บ่ได้ว่าขมหรือว่าเฮิ่นหรือว่าอากาศจังไดเนาะ ว่างรอต้มไก่พี่น้องก็สิซ้อมหุงไปพร้อมเพราะว่าเมนูสำหรับต้มไก่อย่างเดียวก็สิบ่พอกินนะนะ เพราะว่าในเฮือนเจ้าของก็หลายคนจังซี่ ก็สิตำบักหุ่ง ไปพร้อมแล้วก็ต้มไก่นำ
ตามเสิร์ฟ ตามเสิร์ฟตกไก่จ้ะ
เนาะ ต้องมีกับข้าวสองอย่าง
นางก็เสื้อได้เลยว่าคนที่จากบ้านไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองไก่แล้วจากกสิคิดเห็นบรรยากาศเก่าอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาจังไดก็เบิ่งนางอำรักกากกี่แทงกันแล้วกันเด้อจ้าพี่น้อง
นี่คือวิถีชีวิตคนบ้านเฮาพี่น้องก็เรื่องปกติแล้วใช้ชีวิตก็บ่ได้ว่าเจ้าของลำบากดอกการใช้ชีวิตแบบนี้ก็มันชินเคยตั้งแต่เกิดแล้วเนาะเจ้
แม่น จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
ไม่พี่ลมพรก็มาพี่น้อง
มาเล่นละครบทชีวิต หนัก จากพ่อแม่มา อย่าง
อ้าว กันนางก็เป็นคนที่ ร้องเพลงบ่จบจากเพลงพี่น้องบ่ต้องไปถือสานางเถอะ ถึงสิจ้างจักหมื่นจักแสนนางก็เล่นจบเพลงบ่ได้
ต้องมีเนื้อนะจ้าถึงจะจบ เพราะความจำนางนั้นไปหมดแล้ว
ก็เดี๋ยวอยู่ที่แรงบันดาลใจเจ้ ถ้ามีติบก็ลองจบ โชคดีแต่พักเฮามีพี่น้องมีเองปลูกเอง มักหุ่งก็มี เนาะ มะเขือเทศก็มีต้นหอมผักชีก็มีกับ หากบ่ได้ลงทุนอย่างมากมาย
สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อหยังจ้ะ ไก่ค่ะ
ใกล้ก็ใกล้เจ้าของ อาหารบ้านเฮาก็ถือว่าแซ่บสุดและต้มไก่บ้าน ใส่มะขามอุ้ยข้าแม่นต้มแบบบ้านๆน่ะคือเขาเจ้าสิต้มใส่มดแดงเนาะเจ้
แม่นไข่มันหน่อย
ต้มใส่มดแดงสมมดแดงนะ แต่อันนี้ใส่สมมะขามเปียก รอติดตามพี่น้องเด็กน้อยก็จะไปทางไหนเดี๋ยวก็สิ มาหากินข้าว กำลังเตรียมอาหารอยู่ หม้อเดือดเรียบร้อยพี่น้อง นางก็เสียวไก่ลง ไก่กำลังพอกิน บ่เท่าเกินนะถ้าตัวใหญ่เกินมันก็สิยาก
แม่เพิ่น
ใส่น้ำหลายๆเจ้
เนาะ หมุดลกกิน เดี๋ยวเราค่อยแบ่งออกให้เด็กแล้วค่อยใส่โออิซิโต้ลงไป
เดี๋ยวรอก่อนพี่น้องรอให้ ไก่สุก แล้วก็สิค่อยตำมะฮุง ได้เวลากินแล้วพี่น้องพอได้เวลากินก็ร่วมตัวกันบาดที่นี่ มาจากเวียกจากงาน
ดูพี่น้องข้าวโพดนี่ต้มซุปเลยนี่
อาหารการกินมื้อนี้ก็ถือว่าหรูหราแต่ว่าบ่ได้ซื้อเนาะข้าวโพดจากสวนเก็บครั้งแรกอ่ะอ่ะแกบางดุมผักนี่ มันแก่ยังอันนี้คือเก็บมาทดลองต้มบางอุ้ยแก่แล้วป้าเธอ
พอดีกินพี่น้อง
นี่อันนี้ถือว่าแก่พอในมันตึงเนาะ
เออพอดีกินแล้ว
ถ้าในแบบขาวๆแน่นะซีดๆนะ
ได้พี่น้องหน่อยหน่อยกันเลย
บ่บ่ได้รีบเด้พี่น้องอันนี้คือเก็บจากสวนบ่าวหมีเอง เดี๋ยวนี้เจ้เพิ่นกำลังต้มไก่คือสิสุกเรียบร้อยแล้วตำมักหุ่งว่าซั่น
สุกแล้วจ้า
เจ๊ก็เต่าพี่น้อง
อันนี้ก็ยังกินมักโมอีกรอบหนึ่ง สบายดีน้องลิง
สวัสดีป้าลุง
สบายแล้วแม่ลิง
เอาไหมลูก
ข้าตะกินพี่น้อง
ข้าจะกินหิว
อะไรก็เสร็จมือค่ะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งเจอมาลาว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวยังแล้วแล้ว นางกำลังสิเตรียมตำมักหุ่ง
เสร็จแล้วจ้ะ
ว้าวต้มยำไก่ใส่โออิชิ คนมึงดูเจ้ โรยด้วยต้นหอมผักชีพี่น้องอุ้ยต้มไก่ใส่มะเขือเทศ เนาะต้มยำไก่
แซ่บแท้แน่นอนไม่ต้องชิมจ้า
ต้มยำไก่บ้าน
สุดอมรานะเจ้าค่ะ
ถึงสิอยู่แบบบ้านๆแต่หรูหราเด้อพี่น้อง
กระโตกมา
อาหารการกินมื้อนี้บ่ได้ซื้อ ปลูกเองเลี้ยงเอง
ซื้อแต่เป็งนัว
อืม
ชื่อเป็นนัวพี่น้อง ได้กินเป็น
แต่บางมือก็ซื้ออยู่
เนาะมื้อนี้ถือว่าบ่ได้ซื้อก็โชคดีไปเมื่อวานนี่ก็
หมูพี่น้อง
มีหมู
เออเออหมู
เนาะ
อืม
กูเห็นตีกลมบ่าเพิ่นเออเพิ่นบอกว่า สามผ้าได้มาหาเลย
เตยังเอาไปนำ
เฉพาะในเฮือนเจ้าของนี่นะ พาเข่าสองพาเด็กน้อยพาหนึ่งและผู้ใหญ่พาหนึ่งพอเป็นเสาร์อาทิตย์นะ
เอื้อยซีมนี่ได้หมากหนึ่งนี่
เสาร์อาทิตย์นะคนอยู่หลายเด็กน้อยอยู่นะ
หาเรื่อง
แล้วก็สร้างอีกพาหนึ่ง
ไปกินหน่วย
ของ ของกินซ้ำหนึ่งนี่บ่ได้พอกินนะพี่น้องต้องหลาย
โอ้ยบ่งก็กินเบิดแล้วมันข้าวโพดก็ได้
นางกำลังตำมังหงพี่น้อง ตอนนี้ก็ทีมงานก็มารอเต็มอยู่ ก็กินอาหารว่างไปก่อน ไก่ตัวหนึ่ง ต้มยำไก่บ้านแซ่บพี่น้อง แต่บ่มีมักแกงใส่อันน้ำไม่ส้มเนาะ
แม่นอะไรขอก็มักแบบนั้นด้วย
อืม แซ่บได้แกงใส่น้ำไม่ส้ม อันนี้สิเป็นต้มธรรมดา
ก็ว่าใส่เสร็จน้ำจักหน่อยเลย คนไทยแกงเป็นเครื่องแบบที่ในหมากใหญ่แต่เราไป
ตำมักหุ่งไก่สิแล้วแหล้วพี่น้อง
อันนี้หมากนี่นะไปเชื่องไว้ก่อน
เอา
เออมันงามอยู่หมากนะ
มาแต่ใส่
สบายดีป้าลุง
ระหว่างรอก็คือ กินอาหารว่างไปก่อนข้าวโพด
ผักขนาดเลยถ้ามาแกง โอ้ยออก
เด็กน้อยอิ่มก้อนเลยเจ้ เอาหน่วยนี่คือเหียนเหรอ คือบ่งาม
แจ็คมันบ่งามไปเลยงามอยู่งามอยู่
มันกำลังแก่บางพักก็ยังอ่อนนี่พักนี่อ่อนนี่
อืมบางอ้อน
เก็บจากสวนสดๆใหม่ๆนี่
มันก็เลือกบ่ได้เนาะ
พักนี่มันยังอ่อนนี่
เออพักมันยังอ่อน มันก็เลือกบ่ได้ โอ้ยโง่
เรียบร้อยแล้วพี่น้องปาปาปา
จ้า บ่ได้มีแค่นั้นนะคะขัวไข่
นี่นะลิง
เอา นี่ขัวไข่หมูแดงน้ำ
จ้า
ขัวไข่หมูแดง ตำมะฮง แล้วก็ต้มไก่พี่น้อง ปาปา
ลูกลิง งอหัวไอ้นี่
สิยกไปให้สร้าง ต้มยำ
ตาตามมาขยา
ตามมาตามมา มา มา สินก้อน
นางก็สิเอาไปให้สร้างพี่น้อง
ไอชีมัน เปิดบุญดูไอชีมัน
เฮ้เขากินอยู่เพ่ ผมยอ
ของกินอาหารบ้านนาพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ขัวไข่มดแดง
ป้อน
ต้มไก่บ้าน
แน่นะ
ตำมะฮง
เขาใส่
ฝีมืออำมรากากีมานี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวน้ำกันพี่น้อง
เอาเจแล่ บ่มีเฮือนมีเถียงอยู่บ่เหรอ
เอากระเทียงแต่ว่าพี่น้องอันนี้มาอยู่นี่นะ
แต่ละมื้อคือมาเห็นอยู่ยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งอยู่ตรงนี้ทั้งแม่ทั้งลูก
อาศัยให้บะหมี่เลี้ยงพี่น้อง
อ่าอายา บ่ได้มีซ้ำนี่พี่น้องเด็กน้อยนะมากินฟังนี่ พูน เหลงแซ่บอยู่เหลง ทางนี้มีหยัง ทางนี้มีทอดไข่ ต้มไก่ตำบักหุ่ง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
ชิ้นไก่กับป้อนน้องแน่นะ
ว้ายตักกินเองไข่และป้อนน้องลิง ตักสดพุ่น
เอาข่าวใช่แล้วลูกเด้อ นั่นน่ะเขาก็บอกเขาให้บอก
บริษของกินพี่น้องมื้อนี้ถือว่าโชคดีไป ทั้งแตงโม ทั้งข้าวโพด ต้มไก่ กินข้าวแล้วไปกินหยังต่อสู ฮะ
กินไก่
สังเกตเบิ่งเด็กบ้านนอกพี่น้อง กินข้าวปั้นข้าวเหนียว ข้าวเจ้าบ่ค่อยได้กินดอก แซ่บบ่ซิมอนคอนไซ ต้มไก่อำมาลา
แต่ไม่กินนี่หรอ
อืม น้องทำว่าแซ่บแล้วกินลีดอกน้องลิงบอกว่าแซ่บ ใส่เข่าวไม่เลง อยากอยากมานำเมื่อเช้าเห็นแม่น้องทำเมื่อตลาด เห็นแม่น้องทำก็เลยให้อยากมานำเพราะว่ามันอยู่นี่แหล้วมันม่วนได้มีหมู่หลาย อีกอย่างก็ติดแม่อำมาลา เมื่ออยู่พูดมาบุยโมอยู่แต่กับแม่ใหญ่แต่ละมือกับบุยคนมาส่งก็เลยบ่ได้มาพี่น้อง นางบ่ได้มาตั้งสี่หามือมื้อนี้มาแต่เช้า
เขาเพื่อนอยากมา
เอาเจ้าบ่มักต้มไก่ที่ทำคือกินทอดไข่ฮะเจ้าขะลำต้มไก่บ่
บ่
เอาพูนเอาหม้อนี้บ่แม่นเจ้ใส่โออิชิบ่ฮะคือพากันสดบ่ปลาบ่วง
โอ้ยเสีย
นางบ่ได้ใส่พี่น้อง ใส่แต่ของสร้าง
ของสร้างบ่ใส่
เอา
ฉันนึกว่าเอาเอาโอ้ยสิฉันไปเสื่องฉันหาบ่เห็นแม่มันอยู่กับบักบง
วาย
<laughs>
ก็เลยไม่ได้ได้จ้ะ
ผักบุ้งเต็ง
ว่าเขาเสื่อง
ผักบุ้งเต็งไว้
พี่เต้เขาบ่ได้เสื่องจี้
เจ้าของเสือกเจ้าของ
บ่แม่นพี่น้องเฒ่าและตามมั่วบ่ฮู้ว่าอิหยังเป็นอิหยัง
เอาตามัวหรือว่ากินโออิชิหลายเจ้ฮะกินโออิชิหลายตาลายไปจักไปแล้วพี่น้องพ่อกันคิดไหนดีแมงบัดสุขุสุคนไปแล้วจ้า
สบายดี
สบายสบายดี
นั่งสตินายนั่งลิงเออสบายดีซ้ำแล้วมึงบ่ทางตาตาบักดำไปดอก